วันนี้มากิน เอ็มเค กันนะคะ แตงนะคะวันนี้กินให้เต็มที่เลยนะคะ โอเคไหม <laughs> คุณหมายว่าไงคะเต็มที่ไหมคะเนี้ย โอเคเรามาดู ภายในหม้อกันนะคะ เต้ยเด็ดใหญ่เด็ดใหญ่นะคะ โอเค
ของพี่นะที่ร้านนี้
เต้ยบอกครั้งแรกนะคะที่กิน เอ็มเค หันหน้ามาเลยค่ะ คุณแจงถ่ายพี่บ้าง ถ่ายพี่โต กินเต็มที่เลยนะคะ นี่เราข้ามไปโต๊ะนู้นกันนะคะ ข้ามไปโต๊ะนั้นกันนะคะ อ้าว กินเต็มที่เลยนะคะ พี่ตอมว่าไงคะ พี่ตอมว่าไงคะถ่ายรูปกันนะคะ เราคนนี้อัดวิดีโอนะคะกรุณาพูดถ้อยคำสุภาพ กรุณาพูดถ้อยคำสุภาพนะ สวยกันนะคะ หน้านี่ลอยออกมาเลยนะคะ แป้งไหมคะ ทักทายวันนี้เต็มที่แล้วนะคุณแป้ง
ค่ะวันนี้สั่งหนักค่ะ
ดูผักโต๊ะนี้นะคะ ด่ากันแล้ว ดูนะคะโอ้โห โต๊ะนั้นเน้นนะคะนะ
หมดเลยสวัสดีเป็นผู้ชาย
ข้ามไปโต๊ะนู้นนะคะเอาน้ำนะน้ำไม่น้ำเปล่า ข้ามไปโต๊ะนู้นนะคะ น้องนกว่าไงนกแอบแบลให้หน่อยแอบแบลแอบแบลอะไรว่าไงว่าไงอันนี้ ยังหนี ถ่ายป๊อปดิป๊อปโทรศัพท์เนี่ยถ่ายป๊อปดิถ่ายป๊อปกันนุชดิ
ถ่ายดิ ถ่ายอะไร พี่อ้วน ดูนเอาไปหาพี่อ้อมนุ่น
โต๊ะนั้นนะคะ เด็ดใหญ่เด็ดใหญ่โอ้โหเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยโต๊ะเนี้ย
โอ้ยังมีอารมณ์ นี่มือแค่นี้
คนท้องว่าไงคะคนท้องปีหน้าค่ะเตรียมเลยนะคะถ้าคลอดลูกแล้ว กินตรงไปไหน
นี่
จบ
พักอันนี้เดี๋ยวนี้ไหม นี่ไหม
การถ่ายคลิปนะคะเพราะเราจะรับประทานแล้ว